ช่วงนี้แหมบรรยากาศการเกณฑ์ทหารเริ่มกลับมาคึกคักกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เลยจะพาไปดูบรรยากาศเกณฑ์ทหารปี 66 ลุ้นจับใบดำใบแดงกันหน่อยที่จังหวัดนครราชสีมามีพระลูกวัดจับได้ใบดำดีใจสุดขีดจีวรปลิวจีวรบินบางคนเข่าอ่อนถึงขั้นต้องพยุงกันไปเลยเป็นคนล้มบางคนล้มพับไปก็มีไปดูบรรยากาศสีสันการเกณฑ์ทหารกันค่ะ
ได้แก่
โอ้โห
น้องใบตองมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
ก็จะบอกว่ามีทั้งพระรอดและพระไม่รอดนะคะงานนี้
โอ้
เป็นบรรยากาศภายในหอประชุมอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา
อืม
มีทั้งสมหวังและผิดหวังอันนี้เป็นเรื่องปกติเลย
เนาะ
ค่ะ
คนที่จับได้ใบแดงเข่าทรุดเป็นลมล้มพับก็มี
ครับ
คนที่สมหวังได้ใบดำกระโดดโลดเต้นโอ้โหอย่างพระสงฆ์รูปเมื่อสักครู่นี้ก็ลืมจีวรบินกันเลยทีเดียวนะคะบางคนก็เป็นลมเนี่ยคุณดูนี่ดูเห็นไหมดีใจก็มีเสียใจก็มี
อุ้ยนี่ นี่ ครับ
กองเชียร์เองก็เฮกันไปเพราะว่าลุ้นไง
นี่
ค่ะ
ลุ้นตามไปด้วยพอถึงเวลาจับของตัวเองมีการยกมือไหว้ก่อนแล้วล้วงไห
เออ
และก็ค่อยจับ โอ้อัน
นี่คนนี้ดีใจ
นี้ใบดำแน่นอนท่าทางแบบนี้ใบดำแน่นอนเห็นไหมแต่คนที่ได้ใบแดงลักษณะมันก็จะแบบยิ้มแห้งๆหน่อยอ่ะคนนี้
เออ
ค่ะ
ใบดำแน่นอนใบดำ
นะ
เอออ่ะ
ใบดำแน่นอนดู
เออ
ก็ว่ากันไป
ได้นะจากอากับกิริยาว่าใครได้ใบดำหรือใบแดง
ค่ะ
เออ
เออ
แต่บางคนเขาก็มีเหมือนกันเขาบอกว่าเขาอยากได้ใบแดงเขาได้ใบแดงแล้วเขาดีใจอันนี้ก็มี
ก็ตั้งใจมา
แล้วแต่คนนะอย่าเพิ่งไปดราม่ากันนะ
ใช่ ถูกต้องนะคะอย่างที่ดูกันไปนะคะก็มีเจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลต้องเข้ามาปฐมพยาบาลกันจ้าละวันเลยนะเพราะว่ามีคนเป็นลมไปหลายต่อหลายคนเหมือนกันนะคะคืออย่างนี้ต้องบอกว่าการเข้าทหารกองเกินเนี่ยเข้าประจำการเนี่ยจะเป็นวันที่2แล้วก็จำนวน8ตำบลเนี่ยจะมีคนจับใบดำใบแดงทั้งหมด249คน
ใช่
ครับ
ต้องการทหารหรือว่าใบแดงอีกทั้งหมดเนี่ย113คน
โอ้
ไม่ใช่เป็นลมแค่คนจับ
ค่ะ
คนมาเชียร์
ถูกต้อง
คือ
เออ
ญาติเยิดนี่หมดเลยนะ
ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะ ก่อนที่เขาจะมาเกณฑ์ทหารนะบางคนเนี่ยเขามีแผน
ค่ะ
วางแผนกันไว้ล่วงหน้าว่าต่อจากนี้จะทำนู่นทำนี่ทำอะไรกัน
ถูก คุณดู
แล้วบางทีไม่ได้เป็นไปตามนั้นมันก็มีส่วนนี้คืออะไรวัตถุมงคล
ใช่ ที่ต้องบอกงี้ว่าที่จังหวัดนครศรีธรรมราชมี